จากลุงยันวันนี้ก็ออกกันมาที่ทุ่งถนนสวยสะพานสวยนี่ยกให้ทุ่งสงเลยรู้สึกว่าหลังจากที่เขาทำสะพานนี่รถก็ไม่เยอะรถก็ไม่พลุกพล่านเหมือนเดิมก็ออกทุ่งสงแล้ววันนี้ก็แวะซื้อของกันสักนิดข้าวของช่วงนี้นี่รู้สึกว่ากำลังทยอยกันขึ้นราคาวันนี้ก็จะเข้าไปซื้อของกันในเมกาโอไปเลกระเบื้องกันสักนิดลาวคาดอยู่ไม่ใช่ขี้ลั่งนี่แต่ว่านั่นเลยต้องใช้ลายเดิมก็ลุ้นแล้วว่าไม่รู้จีได้ลายเดิมไหมเพราะว่าของนี่ข้าวไม่อยู่เรื่อยเลยแล้วว่ามาที่นี่นี่ของตกแต่งบ้านนี่น่าซื้อทั้งเพแล้วว่ามาช่วงโปรนี่ได้ราคาสุดประหยัดนี่ก็มาเลขเคกระเบื้องก็ดีที่ซื้อไปนี่มันคาดอยู่ซ้ำลังว่างรอผีพนักงานเช็คของให้อยู่ก็มาเลกกระเบื้องลายไม่ไม่ข้าวเยอะเลยโทนสีเท่านี้เลยนี่สวยๆเพเนี่ยผนังห้องน้ำตรงสีนี้เล็กแฟนจะทำรอบเละแต่เราว่ามันทึบเกินผู้เบื้องดีว่ากาบนี่ก็ต้องใช้นะใช้ดับเส้านาบานนี่อ่างสวยๆทั้งเพเลย
ทง เลย ในใน ลาว ค่ะ ข้าว แล้วคาด นี่ ไอ เลย เลย ก็ดี จะว่าง เลย เนี่ยเลย ตอนแรก หิน เล่น แต่วัน
นี่นี่มาซื้อกระเบื้องที่คาดนี่พอดีว่าพอแกปูบันไดนะถึงกระเบื้องมันคาดชาดโครงลายเดิมนี่เลื่ออยู่ซ้ำลังพอดีเลยห้องเสร็จแล้วก็ไปบ้านกันตีเข้าโรเลยบ้านบุกเบิกลั่งแหลกข้องซอยนี่แต่ว่านั่นเลยยังทำไม่เสร็จวัยรุ่นทุนน้อยก็ปันนี้แหละเก็บไปเรื่อยทำไปเรื่อยดีแต่ว่าพอเป็นชายคนที่มาเที่ยวบ้านนี่ก็ว่าที่นี่นี่เงียบสงบดีน่าอยู่ก็จะเป็นโซนกระเบื้องด้านหน้านะเลือกแค่ปูบันไดภายในนี่ก็ซื้อมาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนี่ในครัวพอก็ปูเสร็จแล้วน้ำนี่ก็ปูเสร็จแล้วเคาน์เตอร์ในครัวก็ทำเรียบร้อยแล้วแล้วว่าทำกันเรื่อยๆดีว่าซื้อของตั้งไว้มั่งแล้วในยุคของเพลงบันนี้นี่คือการสร้างบ้านสักหลังนี่มันไม่ง่ายเลย
อยู่ สื่อ บ้าน ที่ จัง อยู่ เครื่อง ห้องน้ำ ฮาว นี่